ดอกพุดเป็นต้นไม้ที่มีความเป็นมงคล ปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยให้มีความเจริญมั่นคง แข็งแรง ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์ และยังมีดอกพุดอีกสามสี มีสีม่วง สีขาว สีชมพู ดอกพุดมีความสวยงามและกลิ่นหอม ดังนั้นผู้คนจึงนำดอกไปร้อยพวงมาลัย ไหว้พระ และปักแจกันไหว้พระอีกด้วย และดอกพุดเป็นยาสมุนไพรใช้รักษาโรคและอาการ การเลือกดอก ซื้อดอกพุดที่สวยไม่ช้ำ ราคา 50 ถึง 100 การดูแลรักษา เก็บดอกไว้ในตู้เย็น ก่อนและหลังการจัด นำไปคัดดอกแล้วนำไปจัดให้สวยงาม